อุ้ยลอยขึ้นฟ้า
โอ้
โอ้
<laughs> เอามาเอารถห้างมา เอารถห้างมา
ระเบิดป่ะ เลิศ
จุดไฟไปเผากระเป๋า <laughs>
พังไปหมดเลยค่ะอู้กูชอบจังเลย
Hey girl, Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
สวัสดีจ้าเจอกันอีกรอบแล้วสำหรับติ่งหลังรถนะครับ
สวัสดีครับ ตกใจนึกว่ามีคนมอง <laughs>
วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับติ่งหลังรถเพราะว่า มีนัดพิเศษวันนี้
อ่า
ปล่อยเพลงน้อง
น้องส้ม
JEON SOMI ของเรา
น้องส้มของเรานั่นเองนะจ๊ะหลังจากที่ปล่อย
ดำดำ
เดือนที่เป็นไวรัลไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะจ๊ะ
ตึงตึงตึง
น้องได้เลิกงามยามดี
ปล่อยเพลง title อันนี้ถือว่าเป็นเพลง title ไหม
ใช่ เพราะว่าเป็นอัลบั้มเต็มบั้ม
บั้มแรกของน้อง
ที่น้องมาอยู่
The Black Label
ใช่ ตึกดำของเรานั่นเองนะจ๊ะ
ซึ่งอัลบั้มนี้ก็จะมีเพลงทั้งหมดที่เราไปแอบดูเนี่ยมี8เพลงเนาะ
ก็นางก็ปล่อยมาโปสเตอร์มานั่นแหละ โปสเตอร์เกรนของนาง ฉบับตึกดำ
ที่ไม่ชัดก็มี8เพลงแล้วก็ ใส่เหมือนจะใส่ไป 3-4 เพลงที่เราเคยฟังไปก่อนหน้านี้เนาะ
อืม
ที่เป็นทั้ง Birthday ที่เป็นเพลงเดบิวต์น้อง
แล้วก็อะไรนะ What thing you made you for
แล้วก็
แล้วก็ อะไรนะ ก็จะ my head
ก็ตา My Head เสร็จแล้วก็มีดำๆเป็น4 เพลงแล้วก็มีเพิ่มไปอีก4เพลงใหม่ในซึ่งเราจะฟังเพลงวันนี้เป็นเพลง
อ่า
title ของน้องที่น้องปล่อยออกมา
โซโซละ XOXO
จริงๆภาษามันจะเป็นแบบ จุจุ
อ๋อ ก็คือประมาณว่า นางบอกประมาณว่า ชื่อนามสกุลสมมติเนี่ยก็คือเพื่อการแสดงเท่านั้นนะคะ
ใช่ MV นี้เป็นการแสดงนะจ๊ะไม่ได้
ก็
based on true story มาจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย
เพื่อนของโซมีนะจ๊ะบอกว่า แฟนของเธอนั้น
Cheating คืออะไร
ฮะ
หักอกปะเช็ด
chatting on her with his close friend เหมือนกับว่าเหมือนแอบคุยอะ close friend
ชอบน้องทำผมขาวมากผมแบบสว่างสว่างอะ
Good boy อืม
แต่ XOXO อย่างเงี้ย
ก็คือเธอแอบกิน ประมาณว่าไปตายทั้งคู่อย่างนี้เลย ไปเถอะทั้งคู่ไปสู่สวรรค์ อ่า
โอ้โห
โอ้
กวาดถ้วย
Pretty friend อันนี้เนี่ยนะฮอกกี้นะ
อันนี้ยังอยู่ในสตูนะ
เอ๊ะนะโหนชาเลียเหรอเมื่อกี้
ใช่ นี่ค่ะพังรถพังบ้าน
เมื่อกี้อ่านว่าอะไรอะ บัตเท
นี่ถ่ายนั่งสถานที่นะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ก็คือเอาตุ๊กตาก็คือเป็นสัญลักษณ์แฟนได้ไหมวางระเบิดนี่
อืม
นี่ไง เออ อืม โอ้
มันแปลว่าไม่มีทางได้ไหมแบบ
โอ้โห เออแบบ
ชอบเฟอร์สีส้มมากกูพูดเลย สวยมากช็อตนี้คือสวยมาก
เออ
เปลี่ยนแฟนเหรอแฟนเป็นอีกคนหนึ่งเหรอนี่
ไม่ก็คนนี้หรือเปล่า
อ๋อ
คนเดิม
เหมือนหมาคนละตัว
อืมชุด มิสนูโซโล
สีฟ้า <laughs> The Baddest
โอ้เป็นหลายมูดมากเลย โอ้โหเปลี่ยนกี่ชุดเนี่ย โอ้สวยมากเลยสวยทุกชุดเลย ตบอัดเลยครับเออ อืมเดี๋ยวโทรมาฉันอีกนะ เออ
อูกูชอบบ้านมากกูพูดเลย
บ้านแบบว่า โอ้ยตำรวจมา <chuckles> รักกันดีค่ะอะไรแบบนี้ <chuckles> มันแบบมันแบบวิบแบบเมืองนอกอะเพราะเห็นตำรวจแบบ อย่างเงี้ย
อืม
เออไม่ใช่แบบตำรวจเกาหลีอะ ไม่ซิล
กลัวตายค่ะ
<chuckles>
<laughs>
ก็จังอุ้มอุ้มอุ้มไปค่ะ
อุ้ยลอยขึ้นฟ้าโอ้
โอ้ <laughs> เอามาเอารถห้างมา เอารถห้างมา <chuckles>
รถฮอตวิวด้วยนะ
ระเบิดไหมเหรอ น้องหมา
น้อง ระเบิดป่ะ เลิศ
จุดไฟไปเผากระเป๋า <laughs>
พังไปหมดเลยค่ะอู้กูชอบจังเลย บอยบาย
บายบายบายเผาผู้ชายเหรอสรุปมีในรถอ๋อก็คือ
อ๋อน้องบอกว่า to be continue ด้วยนะเมื่อกี้
เหรอ
อืม
ก็คือมีเพลงต่อ
ฮะ
โอ้
อุ้ย
ย ก็คือให้ออกแค่เนี้ย
ใครวะ เออ
ก็คือโดนจับแล้วเหรอ <chuckles> อุ๊ยต้องสวยแบบ สวยจนไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ
ดูน้องกล้ามทองน้องคือดีมากเลยอ่ะ
เออเพราะน้องหุ่นแบบ
เออชอบมาก
ชอบมากเลย เป็นแบบวิแบบฟังสบายๆประมาณว่า
แต่ MV ดู fierce มาก
ดูมีแบบหลาย mood มาก
ดูเป็นผู้หญิงร้ายๆ
ชอบฉากไหน ชอบฉากไฟไหม้
<laughs> ช็อตกูชอบช็อตระเบิดมากพูดเลยการระเบิดบุ้มนั้นคือต้องถ่าย take เดียวด้วยนะ
อืม
ต้องแต่ น่าจะเป็น take เดียวแหละเพราะว่ามันเป็นการระเบิดใช่
หมายถึงวางคิวใช่ไหม ตึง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 องค์
เพราะฉะนั้นต้องไม่ผิดพลาด
ไม่หรือ YG อาจจะ สร้าง
CG หรอ ว่าระเบิดขนาดนั้นกูไม่ CG นะ
<laughs> แล้วก็
หรือ CG
เอาลงแมคโครมาใช่ไหมเหมือนรถแมคโครมา
เป็นรถแมคโครยก
แล้วก็ว่า แบ็คโฮ
ฮอตวิล
เลิศนะ
เลิศเลิศที่สุดกูพูดเลย
แล้วก็ชุดนี้ก็คือเปลี่ยนหลายชุดมากก็มี
ทุ่มทุนสร้าง
continue ก็เราก็จะติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ
อาจจะเป็นเพลงต่อไปในอัลบั้มนี้เพลงอะไรนะเลมอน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 อะไร
อะไร Watermelon เหรอ
อาจจะเป็นเพลงนั้นก็ได้
หรือ Animal อย่างนี้เหรอไม่นี่ไง Don't Let Me Don't Let Me Go นี่ไง
อาจจะเป็นเพลงไหนใน3เพลงนี้แหละที่อาจจะปล่อยเป็น To be continue
อืม
ก็ถือว่าสม การเป็นอัลบั้มเต็มของน้องแหละ มีเพลงสนุกสนานแล้วก็เพลงฟังสบายๆ
นะจ๊ะ ก็อยากให้น้องแบบ ขึ้นเวทีเยอะๆแต่ว่า ไม่ห่วงหรอกเพราะว่าอะไรนะ Black Label ปล่อย ขึ้น stage show มากกว่า YG ปล่อยอ่ะ เออ
จริงๆฐานน้องก็เยอะนะฐานน้องตั้งแต่ตอนเป็น AOA
ใช่ตั้งแต่ประกวด เออ
เอ้ยไม่ใช่
ก็
IOI
IOI ไม่ AOA
ตอนเป็น IOI ก็มีฐานแฟนคลับเยอะพอสมควรแล้วก็
อืม จาก
จริงๆ IOI
JYP อีกใช่ไหมมาก็ฝากติดตามน้องส้มหรือโซมีของเราด้วยนะจ๊ะ
จ้าก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็
ในผลงานตั้งต่อไป
ฝากอุดหนุนอัลบั้มน้องด้วยละกันถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นสถานการณ์โควิดเนาะเขาก็ยังส่งอยู่นะจ๊ะส่งมากันได้
จ้ะ
โอเคไม่ว่าวันนี้พวกเราไปกันแล้ว ไม่มีการอัปเดตสถานการณ์ YG ใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะแล้วก็ใครที่ทวง Treasure Map บอกไว้นะคลิปนี้ รอไปก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวปล่อยอย่างแน่นอนนะครับอย่า
นะจ๊ะ
ทยอยปล่อยแล้วกันแต่ว่า Treasure Map ช่วงนี้ก็ยังอัดเรื่อยๆแต่ว่าอัดไม่ทันนะ
ไม่
น้องปล่อยคลิปเยอะเกินไปอีกเด็กแก๊งนั้นอะ
หรือว่า เราจะมาพร้อมกับ comeback ของน้องตอนไหนก็ไม่รู้ แบ็คพิงก็คือ รู้ว่ามีแต่ว่าก็ยังไม่มานะจ๊ะ iKON อย่างนี้ นะจ๊ะ WINNER ก็สองคนก็เป็น คอนเดี่ยวใช่ป่ะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
ใช่ ก็ติดตามจนกว่าอีก2คนจาก Winner จะออกจากกรมนั่นแหละ รอไปเรื่อยๆแล้วกันก็ฝากดูแล <laughs> ฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ วันนี้พวกเราไปแล้วบ๊ายบาย